สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูหัวโลบิเวียที่ตัดลงจากตอสามเหลี่ยมนะคะ ที่ตัดลงเพราะว่าหัวของเขามีขนาดใหญ่ มีอาการสนิม มีเพลี้ยขึ้นตอนะคะ หลังจากตัดเสร็จแล้วก็นำมาผึ่งแผลให้แห้ง แล้วก็นำมาชำดังรูปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเขายังรอดนะคะ เขาก็จะมีรากเดิน แล้วก็มีดอกออกมาให้เห็นเหมือนในภาพนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ